Okay, let's go.
เจ้าภาพผีบ้าขึ้นมาเฮ็ดหยังไปแล้วแม่เจ้า
เอา ก็คอยแม่เจ้าภาพแหม งานนี่งานข่อยนี่
แม่เจ้าภาพบ่เนี่ย
จ้า
ห่วย แม่เจ้าภาพจังได๋คือเป็นตาย่านแท้
สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนจ้าที่มาร่วมงานเด้อโอ้ยแม่เมืองหนาน่ะเป็นตะพูใส่ช่องหลายๆดอกนั่นนี่เนาะโอ้ย
ใช่จ้ะ
เอ้ยเมาละบ่เนาะทางคนเนาะ ทางคนเมาละบ่นะขอเสียงหน่อยแล้ว เอ้ยมีสองคนหนึ่งเนาะ เอาคนหลายๆทางไหนกันดีใจที่มาร่วมงานนะครับ
ครับ
สิได้ล่ะ โอ้ยดีใจหลายมีแต่พี่น้องมีแต่
มา
พี่น้องโอ้ยตัวนี้
หมาโกเด่นเลย
มีแต่คุยใหญ่ๆนี่
ตี้
เออมีแต่คุยทาแขน
ว้า
โอ้ยอีห่าเอ้ยกูให้จังสี่เขาสักสียางมึงอยู่ดอก
เดี๋ยวพ่อใจละอีแม่นี่ห้องไว้ว่าอยู่อีแม่บ่เสือเพิ่นไปเบิ่งเด้อฟินขับขอนแก่นเด้อแม่เออใหญ่เท่าใดก็อ้ายใหญ่
ไงทาแขน
ว้า
คุณแม่อันนี้คือลำเอียงแท้
เป็นหยัง
ตลกขึ้นมาพวกหัวมันมาค่อยคาแขนพ่อใจหลายทั้งตีสาทั้งตีพื้นอยู่
ห่วยธรรมดาบ่เนาะนี่แหละเขาว่าอำนาจของคน
อีเป็ดนี่มันก็ยังหมอขายยาสุดแต่มึงแหม
โอ้ยมาเบิ่งเจ้าของกูนึกว่ามันหนาเป็นจอมปลวกอีห่าเอ้ย
ว้า
เกิดมาบ่คือคนค่ะ
เอาเยัน
เป็นอย่างคือว่าคือคนมันคืออีหยัง
โอ้ย กูนึกว่าสัตว์ประหลาดยวน <laughs> พระประแดง
อย่าว่าให้แม่ลูกแม่โตได้นั่นน่ะ
มันสิบาปมาเคลียร์มาเห็ดผมแม่เจ้าภาพเร็วๆกูสิเต้นนา
เออ ไปฟาเฮ็ดฟาเฮ็ดโอ้ยมันสิบ่ทันการทันงานเด้
มาสิไปงานบ่ท่าน มันเขาบวชละบ่เนาะบัดนี้บ่
ห่วยบ่
มันเขาแห่ละบ่
ขออนุญาตด้วยคุณแม่เงยหน้าขึ้นเยอะมา
เออโอ้ ไม่
กูบอกมึงก็แปรงปัดแก้มมามึงเดี๋ยวมาบ่
อุ้ย
มึงเดี๋ยวมาบ่แปรงปัดแก้ม
อุ้ยเบิ่งทรงน่าจะบ่ได้เอามา
แม่ไม่ได้สร้างแต่งหน้าหรือแปลงแต่งหน้า
รับตาด้วยคุณแม่รับตาด้วยค่ะ
เออรับตาเด้อคุณพี่อันแปลงไม่ใช่เข้าตาเออ
แปรงมันที่เข้าหน้า
โอ้ยมันคือบ่เนาะ
โอ้ เอ เออ โอ้กูสมรู้ตัวแม่เจ้าภาพเถอะเด้
เอา อย่างมาปัดแม่คือกุยแท้
อันแปรงล่ะค่ะคุณแม่พอดีมันออกงานหลายพอมีเวลาสากค่ะมีเวลาทำความสะอาด
ข่อยเข้าใจอยู่เอ้ย
จ้าร้านโตโตเลื่อนวีว่าได้นี่
โอ้ยเป็นตาใส่บริการครับ
ขอบคุณสุดสวยๆจากกีฬา
กีฬาหยัง
ดิสอัพไม่ใช่บีบเมาไปหมดละยืนบกวีวีอยู่สิว่าจะของผู้หน่อยเสด็จผู้เหลียวเหลียวไปวันกกสังสา
บุย อย่าว่าให้คู่
ไม่ใช่บิกกี้แค่รีอยู่ใส่แต่ไม่ใช่บิกกี้ว่าเป็นลากกีหน่อยลงคล้องแล้วบ่
ใส่ล่ะ
ยังไม่บอกเลย
อยู่ใส่ละบิกกี้แค่รี
โอ้ยังอยู่
ละ
โอ้ใส่เสียกามขึ้นที่ว่าจะของเป็นเกย์สมาร์ทเนาะ
โอเค
อย่าไปบอกให้ป้าป๋า
เป็นหยัง
อย่าไปบอกให้ป้าป๋าเพิ่นสีน้อยใจ
เออ
ยืนซื่อๆนะคุณแม่
เออโอ้
แปลงมาตั้งแต่เข้าหน้า
ครับผม นี่
ล่มมาบ่
มันบอกท่านในเขานาพันใดคุณแม่
คือดังวืนโลบัดหนึ่ง
รับตาไหมล่ะ
ว่าน่ะบอกพับตั้งหนาพี่
ใกล้สีดีแล้วล่ะใกล้สีดีแล้วล่ะ
ครับผม
อีกรอบหนึ่งนะคุณพี่
ถุงถอดคือคุณแทนว่ามันของกูสักบาทสู โอ้
หลาแม่คือกุยข้างเทบานนี่
โว้ย
เบิ่งกระจกนะคะ
สมัครแป้ง
ลา ลา
คุณพี่คนสมซอยดูนะคะ
ไม่ยังเยก
ดูแล้วกระจกเราดูเห็นผีหลอก
ใส่ละ โอ้ยผีแม่มึงติดมึงตัวนั้น ตั้งสติเบิ้งดีๆครับ
ฉันบอกค่ะ
ลา ลาพูดแล้วละบอก
แต่ของที่ดี หาขวบก็เลยไปวันผีแม่ไปน้ำมากที่สะดอก
ลาลา
จ้า
แม่เมื่อนตาได้ละบอก
มื่นตาได้แล้วค่ะเดี๋ยวเบิ่งดูค่ะพ่อใจหรือยังคะ
แล้วละบอก
แล้วแล้วค่ะ
งามบอ
งามงาม
เอาแพงบอคาจ้าง
บ่เพลงค่ะ
หลายปันไหน
20,000
ไม่ มันนี่ แม่แต่งหน้าหรือศัลยกรรมคือแพงแท้
แต่งหน้าได้แต่คือแพงแต่ว่า
KRM ยังเอาแพงป่านนี้
เอาเมื่อนตาได้ละบอก
มื่นตาได้แล้วค่ะ
หน้าแม่คือกุยกุยแต่ว่า โอ้
หาหยังล่ะ
ขึ้น ในห้องนี่ผู้ใดเอาหมาเน่ามา
โอ้ย เจ้าหาหยังล่ะใหญ่
ฮะ
เมื่อละบอตา
เมื่อนแล้วแต่ว่ารับตาแป๊บหนึ่งคุณแม่มันพอตั้งแต่เข้านาปันใด
อ๋อ
เออ เป็นหยังอีกเนาะบัดนี้โอ้ย เออเอา ซับให้เรางามๆเด้อ
สัปดาห์ให้แล้วค่ะแล้วแล้วนะคะสิขออนุญาตไปงานอื่นได้ป่ะเนี่ยคุณแม่
บ่ ไปซะ แม่กุยกุย
เออ
ขอบคุณหลายๆนะคะบัญชีเก่าน่ะนะคุณแม่
โอเค
อีฟาวมาในอีผู้ให้หลวงนี่ ยากมาก หมาสิเฮ้ามึงอย่าออกจากกูได้หมาสิสวมมึงเนี่ยคอยมึงเป็นผีหลอกกันนะ
เอา
โอ้ยกูย่างตามมึงเหรอ
อ้าว
โอ้ยมาไล่มาแล้วโอ้ขอบคุณหลายๆค่ะ
นั่น
มาเอาไปมึงเอาวีหาเขามากินมาทาดนะมึงเหรอนี่
จักบึนให้ผู้ใดอีนี่ก็ได้แล้วส่วนนอโซโลดไปเลย
ขอบคุณค่ะ จากแม่ขวัญระยองแม่คำยุรีคือเก่านั่นล่ะคือเก่าคือเดิม
เออ ผู้เก่าผู้เดิมน้องขอบคุณแม่ขวัญระยองด้วยนะครับผมแม่คำน้องยุรีเสน่ห์
โอ้ยจากแม่เกต
แม่เจ้าภาพมาเอามาไล่แม่เจ้า
ไปเอาคนมากินมาทานนะมึงเหล่านั้นนะมึงเห็นบ่อีหามึง
โอ้ยปอบมึงเอ้ย ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
น้องยุรีมาเอามาไล่ลูก
เดี๋ยวแม่อีหลา
โอ้ขอบคุณจ้า
โอ้ <laughs> หน่อยก็เอาเบิร์ดครับแม่เมื่อนี้เขามาแบบมีตัว
น่ะคือคุยแต่ว่า
อ๋อให้แม่หน่อยหรอกครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณแม่เกดด้วยนะครับ
อันสร้างอันสร้าง ลืมมันเก้าอี้บ่นี่
ฮะ
กูรักบ่ได้กู
แต่งแล้วหรือบ่แม่เจ้าภาพ
แล้วไปนั่งงานวัดเดี๋ยวบัดนี่
พ่อใจในผลงานอยู่บ่
พ่อใจหลาย
พี่ บ่เคยแต่งแบบนี้มาก่อนเลยบ่โอ้ยสวยบ่
บ่
เฮ้ย สรุปมันสวยหรือบ่สวยแม่มันคือว่าคำเดียวโห้ยว่าสันเด้อ สวยบ่แม่สวยบ่ สวยอยู่บ่ เอออันฮานาฮาในชิจังเอ้ยมาแต่งให้อีแม่ข้างหน้าในได้เราบอกว่าสวย <laughs> ขอบคุณครับผมเสียงปรบมือสดๆนะครับตลกเพชรนนตุนแน่พี่น้องนะครับผมสั่งสีสันในพ่อแม่พี่น้องพ่อได้มวนได้ซืนสันเดย์นะครับเอาในรอบนี้ครับส่งมอบความสุขต่อนะครับในช่วงรับสิ่งรับยาวกับหมอลำคู่ขวัญจากทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคครับขอ